สภากาชาดไทยร่วมกับกองทัพเรือและบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน เปิดโครงการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย โดยมีนายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทย พลเรือเอกสุรศักดิ์ หยุ่นเรืองรมย์ ผู้บัญชาการทหารเรือ และนายธนินทร์ ว่องกุศลกิจ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ร่วมเปิดโครงการ ณ บริเวณหอประชุมกองทัพเรือ ถนนอรุณอมรินทร์ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร การจัดโครงการในครั้งนี้เป็นการบูรณาการระหว่างสภากาชาดไทย กองทัพเรือ และบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน รวบรวมสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค ไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยผ่านทางขบวนรถยนต์บรรทุก และขบวนเรือ รวมถึงทางสภากาชาดไทยได้มอบชุดธารน้ำใจสภากาชาดไทยอีก 2,000 ชุด โดยแบ่งชุดธารน้ำใจสภากาชาดไทยไปกับขบวนรถยนต์บรรทุก 1,000 ชุด และขบวนเรืออีกจำนวน 1,000 ชุด แบ่งออกไปกับเรือไฟเบอร์ติดเครื่องยนต์จำนวน 400 ชุด และอีก 600 ชุดนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบอุทกภัย ในบริเวณวัดเขมาภิตาราม ราชวรวิหาร จังหวัดนนทบุรี อีกทั้งสภากาชาดไทยได้จัดทีมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ของสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย ไปตรวจและรักษาประชาชนที่รับความเดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วมอีกด้วย
ค่ะ
แล้วตรงที่บ้านนี่ท่วมพนักขนาดไหน
อ๋อ ในช่วงที่ผ่านมาเป็นเดือนนี้นะคะก็ ห้องนอนจะสูงมากนะคะก็ท่วมห้องนอนประมาณครึ่งหน้าแข้งคือถ้าจะอยู่ห้องโถงก็จะประมาณเอว จะนอนได้ก็คือประมาณ4 ทุ่มน้ำจะแห้งแล้วก็เช็ดพื้นนอนตี 4เราต้องตื่นกันแล้ว เพราะว่าน้ำจะขึ้นลงตามแม่น้ำไงเราอยู่ริมแม่น้ำ ช่วงนี้ก็น้ำขึ้นก็ที่บ้านก็ประมาณหัวเข่า แต่ห้องนอนไม่ท่วมแล้วห้องนอนไม่ท่วมมา3 วันแล้ว แต่ห้องโถงกับนอกชานบ้านนี่ยังท่วมมาประมาณ2 เดือน ค่ะดีใจค่ะเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าชุมชนเราเป็นชุมชนที่ตกสำรวจ มันก็เรื่องจริงเพราะว่าเขาแจกกันทั่วแล้วของเราไม่ได้อะไรเลย มันก็มีความรู้สึกปลาบปลื้ม นะคะอย่างสภากาชาด ยังเห็นว่าเราก็เป็นผู้เดือดร้อนเหมือนกันยังมาดูแลเราเหมือนกันเหมือนหมู่บ้านอื่น เหมือนกับมีกำลังใจมาให้เรา เราจะดีใจช่วงนี้มากกว่า
กิติจันชาติ ณ พินแย้ม ประยูรสวัสดิ์ถ่ายภาพ ประดิษฐ์พมรข่าว